เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาครับให้พระเอก
เล่นคอหน่อย
เขาเป็นพระเอกนะ
ขอตะกแตนหน่อยครับ ตั๊กแตน เฮ้ยเดี๋ยวไปดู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  ขอเป็นละหมาดอารมณ์
อะไร
เลยว่าอยู่ด้วยกัน
ดำดง ฉันลาก่อนนะให้เสด็จแม่เต้นด้วยนะ
ข้าว
เอาละครับ ส่งไม้ต่อแล้วงานเข้าแล้ว
ระบาดอารมณ์
มิวสิ
ละหมาดอารมณ์ละหมาดอารมณ์
ระบาดอารมณ์
เฮ้ยไป
แม่โดนไฟดูดอะ
ป่าทั้งโรงเลย
เฮ้ยเรา
วันนี้ดีแล้วรู้ทันรู้ทัน
อะไรอะเพื่ออะไร
ดำดง
เดี๋ยว
ไว้พ่อสักคนนะลูกนะ ประเดี๋ยวพ่อจะกระดูกคอเคลื่อนเข้า แล้วใจเย็นๆลูก
<laughs> วันนี้นอนเต็มครับนอนมาเต็มรถบัสนอนสบาย
นั่งคุยกับพ่อก่อน ก่อนอื่นพ่อรู้นะลูก